โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันอยู่หอใช่ไหมครับ ตอนนี้เราอยู่กับจอห์นวิกนะครับผม ตอนนี้เวลา 3:30และหิวข้าว มีมาม่าเพียงห่อเดียวในการเอาชีวิตรอดในวันนี้
แต่ถ้าเราจะมากินโดยปกติมันก็จะไม่ปกติสำหรับเรา
ใช่ เราจะทำไงครับ
เราต้องเอาอันนี้มากินนะครับผม ตายกูตาย
ตาย คือซื้อไปตั้งแต่ตั้งนานแล้วอะแต่
ย้ายมาเข้าหอแรกๆอะประมาณหลายเดือนอะ
แต่ประเด็นคือไม่ได้กินไงแล้ววันนี้มันหิว
ใช่
มารีบรีบใส่เดี๋ยวเมมเต็ม
ใช่ อันนี้เราไปนี่มาแล้วเราไปช็อกมาแล้วนี่ใส่เห็ดน้ำแข็งไหมเขาบอกให้กินกับน้ำแข็งไง
ไปช็อก อ๋อ
มาถึงแล้วเราต้องแดกกับน้ำแข็ง
เฮ้ยเดี๋ยวกูต้องไปกินกับคนอื่นไหม
มึงตกกับกูก่อนดิฮัลโหล นี่ อย่างแรกก็พอน้ำแข็งใช่ไหมเขาไม่ใส่เครื่องปรุง
อ่ะใส่เครื่องปรุงครับ
ใส่
มึงโอ้โห
กู
มึงไอ้เหี้ยมึงใส่ดีๆเดี๋ยวแดกไม่ได้
อ๋อเหรอ ยังไม่ได้เหรอ
มึงเอาเนี่ยมาก่อน
เอา
เลอะไอ้สัตว์เอ้ย
เละเทะไอ้เหี้ยชายชะกันแดกกัน
มึงเอาไว้ไหน
เฮ้ยกูจะหก
กูจะเอาทำหกดิ
เละเทะเลยไอ้เหี้ย
นี่
หูสีกูไม่กินนะ
ไอ้เหี้ยมึงไม่กินมึงก็หิวอ่ะ
โอ้โหงั้นเราต้องต่อสู้กับความหิวแล้วกัน
ใช่
เบียร์ดูโอ้ยเลอะเมนนี่ กูเลอะเมนฮัลโหล ไอ้เหี้ยแล้วมันน้ำมันเยอะอย่างนี้มันจะ อ้าว น้ำเยอะเอา
เฮ้ยเอาออกเหรอ เอา
เฮ้ยอย่าถ่ายหน้ากูดิ
ไม่แตกไม่แตก เหี้ยเลอะใหญ่เลยดิ
เนี่ย
มึงวางเบาๆดิเหี้ยข้างล่างด่า
ด่าโอ้เขาน่าจะด่าตั้งแต่อัดคลิปเมื่อกี้แล้ว ไม่กินได้ไหม
มึงเอาให้มันทั่วๆดิไอ้เหี้ยอย่า
เอาไม่ได้เหรอ
มึงเพิ่งเกาตูดมา
ไอ้อย่าไปบอกเขาสิเขารู้ว่าความสกปรกกูเยอะ
โอเค นะครับเทค2เมื่อกี้เมมเต็ม
เอกต่อ นะครับเราก็จะมาเริ่มกันที่พี่เบียร์กินก่อน
โจ ความหิวมันทำได้ทุกอย่างเว้ยคนขา
โอเคพี่เบียร์กินนะ เสียงมันน่าอร่อย เป็นไงครับไม่อยากให้เห็นหลัง
เฮ้ยกินได้
กินได้เหรอ อร่อยไหม
อร่อยไม่เผ็ด มันเผ็ดอะไรนะมันเผ็ดที่กูกินได้
กูเกลียดคำว่าไม่เผ็ดมึงมากเลย รสยังไงมึงอยากกินอย่างเดียวดิ
อร่อยเชื่อกูไม่เผ็ดเท่าไหร่กินได้
อร่อย เอาละ
มามึง
ตากลัว
มึงปิดปากแล้วมึงจะแดกยังไง
กูลืม
ไม่เผ็ดไอ้เหี้ยกินได้มึงอะคิดมาก
กูเกลียด มึงกูแล้วกูปากมึงแดงมากเลยฮัลโหล
เนี่ยมึ งดูอาการกูดิปากกูแดงกูเพิ่งกินคอนเน่มา
มึงซีที่อะไร
ไม่ได้ซีดนี่ไง มา เอาละนะครับ เร็วๆเดี๋ยวเมมเต็มแดกไป รีวิวรีวิวไง คือต้องบอกก่อนนะครับว่าไปมันเป็นคนไม่กินเผ็ดเลยแม้แต่นิดเดียวไม่กินเลย
ไม่กินมากๆเลยเบียร์
กะเพราเซเว่นมันยังบอกว่าเผ็ดเลยนะครับ เป็นไงอันนี้ ไม่เผ็ดเลยใช่ไหม
น้ำ
นะ
น้ำฮัลโหล
นี่ไงน้ำ
ไม่เอาน้ำไม่เย็น
เฮ้ยมึงล้วงเลย
กูเข้าตูดแล้วไง
ไม่เป็นไรตูดมึงกูไม่กินเอากูกินน้ำในขวดเอา
ใส่ดิ แล้วทีมพ็อปเราไม่มีเหรอ
ไม่มี security กลับไปแล้วเมื่อกี้
ไม่มี โอ้รีบกลับโน่ เฮ้ย
กินอีกคำอีกคำอีกคำ
ทำไม
เออ
ยังไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่
ยังไม่ชัดเจนยังไม่ชัดเจน
โอ้โหยังไม่ชัดเจนแล้วเนี่ย
มันซีดมันซีด
น้ำลายกูจะไหลเป็นน้ำแล้ว
มึงกินได้นะเว้ย เห็นไหม ดูท่าดูท่า เคาะพื้นด้วย เคี้ยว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 
ไอ้เหี้ย
ยังไง
เดี๋ยววัน
เดี๋ยว
มาดูพี่เบียร์กินอีกรอบนึงมา
โจมีน้ำไม่ซดไหมเนี่ย
โอ้มึงโต๊ะแล้วมึงยกกระดกเลย
อร่อย
อร่อยเดี๋ยวปิดคลิปก่อนปิดคลิปก่อน ฮัลโหลเฮ้ยมึงปิดคลิป
อร่อย
บ๊ายบายครับเดี๋ยวขออนุญาตไปทานกันก่อนนะครับผม
ครับผม
บ๊ายบาย
บาย